大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .สาม ทุกๆคน วันนี้คาบภาษาจีนนะคะ มาพบกับครูลี่นะคะ หรือเหล่าซือลี่นะคะ สำหรับคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ อ่า เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ快乐学汉语สนุกสนานเรียนภาษาจีนเล่มที่สามนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตัวละครนะคะเหรินวู่เจี้ยเช่าแนะนำตัวละครนะคะ อ่ะ เด็กๆคนไหนอ่านออกนะคะ อ่านตาม อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ คนแรกนะคะ คนแรก เด็กผู้ชายคนแรกชื่อว่าอะไรคะ ติงติง ติงติง ต่อมา ป้าป่ะ ป้าป่ะ มาม่า มาม่า เม่เม่ เม่เม่ ต่อมานะคะ เหมยเหมย เหมยเหมย ป้าป่ะ ป้าป่ะ มาม่า มาม่า เกอเกอ เกอเกอ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ อันนี้เป็นตัวละครที่จะอยู่ในหนังสือบทเรียนเล่มนี้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเคอถางย่งหยู่คำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ อันนี้เด็กๆเปิดหนังสือตามได้เลยนะคะ อยู่หน้าที่สี่นะคะ จริงๆหน้านี้จะมีคำศัพท์อยู่หลายคำนะคะ แต่ว่าในคาบนี้เนี่ยเราจะทบทวนตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่แปดก่อนนะคะ ซึ่งเป็นคำที่เราได้ยินคุ้นหูอยู่แล้วนะคะ อ่า อ่านพร้อมหนังสือหรือว่าอ่าน อ่านตามก็ได้นะคะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง 上课上课เข้าเรียน คำที่สองนะคะ 下课下课เลิกเรียน ต่อมา同学们起立同学们起立นักเรียนทั้งหมดยืนตรง อย่างเช่นเวลาปานจ่างก็คือหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพใช่ไหมคะ เวลาคุณครูเข้ามา ต่อมาคำที่สี่นะคะเหล่าชื่อหาวเหล่าชื่อหาว หรือว่าเด็กๆส่วนใหญ่นะคะที่จะพูดกันบ่อยๆก็คือเหล่าชื่อหนีห่าวใช่ไหมคะ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครู ต่อมานะคะคำที่ห้า同学们好同学们好คำนี้นะคะ ก็คุณครูก็จะใช้ตอบเด็กๆใช่ไหมคะ เวลาบอกชั้นนะคะ หรือว่า เราซื้อก็จะบอกว่า หนีห่าว สั้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสวัสดีนักเรียนทั้งหลาย สวัสดีนักเรียนทุกๆคน หลังจากนั้นเราซื้อก็จะพูดว่าชิงจั่ว ชิงจั่ว ชิงจั่วก็คือเชิญนั่ง อ่า เชิญเด็กๆนั่งลงได้นะคะ ต่อมาเสี่ยเสี่ยเหล่าชื่อ เสี่ยเสี่ยเหล่าชื่อ ก็คือขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อ่า หลังจากที่เด็กนั่งลงใช่ไหมคะ ต่อมาคำที่แปด เหล่าชื่อ再见เหล่าชื่อ再见ก็คือลาก่อนครับ ลาก่อนค่ะคุณครู อันนี้นะคะ คำที่หนึ่งถึงคำที่แปดเนี่ย เชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องคุ้นหูแน่ๆเลย เพราะว่าเราใช้เป็นประจำใช่ไหมคะ เวลาอยู่ในห้องเรียน เด็กๆอ่านตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ 上课เข้าเรียน下课เลิกเรียน同学们起立นักเรียนทั้งหมดยืนตรง老师好สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณครู同学们好สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย请坐请坐เชิญนั่ง谢谢老师谢谢老师ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะคุณครู老师再见老师再见ลาก่อนครับ ลาก่อนค่ะคุณครู ต่อมานะคะ เราจะเริ่มบทที่หนึ่งนะคะ第一课บทที่หนึ่งหนีห่าวสวัสดีนะคะ เรามาดูคำที่หนึ่งเลย อ่านตามหรือว่าอ่านไปพร้อมๆกับเราซื้อก็ได้นะคะ คำที่หนึ่งหนีห่าวหนีห่าวสวัสดี ต่อมาเสี่ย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 ขอบคุณ คำนี้นะคะ เราจะไม่อ่านว่าเสี่ยเสี่ยนะคะ เพราะว่าวรรณยุกต์เนี่ยจะเป็นชิงเซินก็คือ ไม่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราจะไม่ออกเสียงดังๆนะคะ เราจะต้องออกเสียงเบาๆ ก็คือเสี่ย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 ขอบคุณ ต่อมา再见再见ก็คือลาก่อนนะคะ อ่า หน้าที่แปดนะคะ คำต่อมาเลย对不起对不起ขอโทษ没关系没关系ไม่เป็นไร不客气不客气ไม่ต้องเกรงใจ เวลามีคนขอบคุณเราใช่ไหมคะ เราก็อาจจะตอบว่า不客气ไม่ต้องเกรงใจหรอกอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งหนีห่าว สวัสดี เซี่ยเซี่ยขอบคุณ 再见ลาก่อน ตุ้ยปุฉีขอโทษ 没关系ไม่เป็นไร ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ อ่ะต่อมานะคะเด็กๆเปิดหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ你们知道吗เด็กๆรู้ไหมว่าคนจีนเวลาทักทายกันนะคะคำทั่วๆไปก็คือหนีหาว เวลาจะจากการกล่าวคำอำลานะคะก็จ้ายเจียนลาก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คำว่าหนีห่าวเนี่ยเราจะใช้สำหรับการทักทายทั่วๆไปหรือคนที่เราไม่ค่อยสนิทอย่างเช่นคนไทยใช่ไหมคะเวลาสมมุติว่าเด็กๆเจอเพื่อนเนี่ย เด็กๆก็คงจะไม่ทักว่าสวัสดีใช่ไหมคะเด็กๆก็อาจจะพูดว่า เป็นยังไงบ้าง ไปไหนมาจะไปไหนหรอมาทำอะไรใช่ไหมคะอันนี้สำหรับคนที่เราสนิทกันอันนี้สำหรับคนที่เราสนิทกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทักทายคุณน้าคุณปู่คุณพี่ คนที่เรารู้จักแต่ว่าไม่ได้สนิทมากนะคะเราก็อาจจะตอบว่าสวัสดีค่ะคุณน้าสวัสดีครับคุณอาสวัสดีค่ะพี่ คนนู้นคนนี้ใช่ไหมคะ อันนี้บทเรียนนี้เนี่ยเราจะทบทวนคำทักทาย ทั่วๆไปนะคะอ่ะ อ่านตามทบทวนอีกครั้งนะคะหนีหาว 再见อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ เรามาดูหมายเหตุข้างล่างนะคะเขาบอกไว้ว่าเสียงที่สามบวกเสียงที่สามออกเสียงเป็นเสียงที่สองบวกเสียงที่สามนะคะอย่างเช่นคำว่า หนีห่าว ออกเสียงเป็นหนีห่าว มันเป็นกฎของการออกเสียงในเรื่องของวรรณยุกต์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เหินหาวตัวนี้นะคะ อ่าถ้าอ่านตามตัวอักษรพินอินของมันเนี่ย จะอ่านว่าเหินบวกด้วยคำว่าหาวใช่ไหมคะเหินก็คือว่า มากหาวก็คือดีแต่เวลาออกเสียงกฎวรรณยุกต์เสียงที่สาม สองตัวนี้เนี่ยอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นตัวแรกจะต้องออกเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่สองคำนี้จึงเป็นเหินหาวเหินหาว นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ถ้าอ่านตามตัวของมันก็คือ สี่สี่ก็แปลว่าซักล้างอาบ โส ก็คือมือ ถ้าอ่านตามพยัญชนะของมันนะคะก็คือสี่โส แต่ถ้าอ่าน ตามกฎของมันใช่ไหมคะเสียงวรรณยุกต์ที่สามกับเสียงวรรณยุกต์ที่สามจะต้องเป็น สีโส สีโสเหมือนกับคำว่าวอสีฮวานฉันชอบ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะต้องออกเสียงเป็นวอสีฮวานฉันชอบ จุดๆๆใช่ไหมคะ ก็ว่าไป อ่า เรามาดูหน้าที่สิบสองนะคะ ตูอี้ตูนะคะ ฝึกอ่านกันเถอะ หน้านี้นะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง หนีหาว หนีหาว แปลว่าอะไรคะ อ่า เด็กๆเขียนความหมายภาษาไทยลงไปข้างๆตัวหนังสือจีนตรงนี้เลยนะคะ ว่ามันแปลว่าอะไร ต่อมา เซี่ยเซี่ย เซี่ยเซี่ย แปลว่าอะไรเอ่ย เขียนความหมายไว้ข้างๆนะคะ ต่อมา 再见再见 เขียนคำแปลเลยนะคะ เขียนคำแปลเลย ต่อมา ตุ้ยปุฉี ตุ้ยปุฉี เขียนคำแปลตรงนี้นะคะ ข้างๆนะ ต่อมา 没关系没关系 เขียนคำแปลตรงนี้เลยนะ คำสุดท้าย จุ้ยโฮนะคะ 不客气不客气 เขียนความหมายตรงนี้นะคะ หน้านี้จะมีหกข้อนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ เด็กๆมาดูหน้าที่สิบสามนะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคะ เติมคำศัพท์ภาษาจีนให้ตรงกับภาพนะคะ หน้านี้จะมีทั้งหมดสี่ภาพ แน่นอนว่าภาพแรกจะต้องเป็นอะไรคะ หนีห่าว อ่า ต่อมา เซี่ยเซี่ย ภาพที่สาม ตุ้ยปุฉี ภาพสุดท้าย จ่ายเจียน เด็กๆนำตัวอักษรภาษาจีนนะคะ มาใส่ในช่องตรงนี้นะคะ ในช่องที่เป็นช่องคำพูดนะคะ ไม่ต้องเขียนภาษาไทยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเขียนไม่พอในช่องที่เป็นช่องคำพูดตรงนี้นะ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ มีสองหน้านะคะ หน้าที่สิบสอง แล้วก็หน้าที่สิบสามนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนการบ้านแล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงนะ อ่า เหมยเหมย เหมยเหมยจะมาบอกว่าเพื่อนๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับคาบเรียนภาษาจีนวันนี้นะคะ เหล่าซือก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบาย